โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show นะครับ จะขออนุญาตทำรีวิวนะครับ กระเป๋าหน้า Big Scooter นะครับ ตัวนี้เป็นของ GIVI ITALY นะครับ รหัสของเขาก็คือ EA105 นะครับ EA105 ก็คือรหัสของเขานั่นเองนะครับ ความจุ 15 ลิตรครับเพื่อนครับ นี่ฮะ ความจุ 15 ลิตร เป็น กระเป๋าหน้า Big Scooter คันใบนี้นะครับ สามารถใส่ได้กับ รถ Big Scooter หลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ที่ มีช่วงเว้าด้านหน้าแบบประมาณนี้นั่นเอง แต่เนื่องจากว่า ทรวดทรงแล้วก็รูปร่างของเขาเนี่ย มันลงตัวกับ Forza มากๆ ผมก็เลยจับมาใส่แล้วก็ทำรีวิวให้เพื่อนดูกันนั่นเองครับผมอ่ะเรามาดูภายในแล้วก็มาดูลูกเล่นของเขานิดนึงครับว่าเจ้า E105 ตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีอะไรให้บ้างนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวขอช่วยนะครับ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าที่ผมชอบเนี่ยเนื่องจากว่าตัวของกระเป๋าเองเนี่ย นะครับทรงมันนะครับมันเข้ารูปมันดูสปอร์ตนะครับแล้วมันก็ดูพรีเมียมเลยทีเดียวนั่นเองนะครับตัวซิปที่เขาให้มาเนี่ยครับเพื่อนนะครับซิปเนี่ยซิปนี่เป็นซิปกันน้ำนะครับรูดง่ายใช้งานง่ายนะครับมีช่องกลาง1ช่องครับเพื่อนนี่ครับ ช่องกลางความจุ 15 ลิตรเนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะครับถ้านึกภาพไม่ออก 15 ลิตร ผมเลยใส่ตัวหมวกกันน็อกลูกสาวให้ดูนะครับว่านี่สามารถใส่หมวกกันน็อกใบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้นะครับก็ถือว่าจุ ในปริมาตร 15 ลิตร ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ อีกลูกเล่นหนึ่งก็คือกระเป๋าเพิ่มเติมนะครับที่จะใส่ของกระจุกกระจิกทางด้านฝั่งซ้ายและ ทางด้านฝั่งขวานี่ครับมี2ฝั่งเลยนะครับลึกทีเดียวนะเพื่อนนะเนี่ยเลยข้อมือผมอีกลงไปนะครับสามารถใส่ของได้จุกจิกหลายอย่างจุกจิกจุกจิกได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็หยิบใช้งานง่ายมากนะครับ ที่ถามมานะครับว่าวิธีการล็อกเขาล็อกยังไงแล้วก็วางใส่ยังไงตัว GIVI เนี่ยเขาจะให้ ชุดล็อกตัวนี้มานะครับมองเห็นไหมฮะ ให้ชุดล็อกตัวนี้มาไหนไหนขอดูสิ โอเคไม่ต้องเห็นเท้าพี่นะกล้อง <laughs> โอเคนะ ชุดล็อกตัวนี้นะครับแค่กดปุ่มนี่ฮะทั้งซ้ายและขวา นะครับทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ยกขึ้นได้เลยปั๊บนี่ฮะแบบนี้เลย ง่ายครับเติมน้ำมันก็ง่ายใช้แบบนี้เลยครับผมแล้วก็เวลาวางแล้วก็วางเข้าไปนะครับดึงให้มันเข้ารูปแบบนี้ปั๊บนะครับแล้วก็ล็อก safety ซึ่งตัวล็อกตัวนี้เราจะใช้ก็ได้หรือส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะเพราะว่าตัวนี้มันเข้ารูปอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ดิ้นนะครับผมก็จะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะแต่ถ้าเดินทางไกลก็จำเป็นก็ถือว่าต้องใช้นะครับตัวนี้สามารถเก็บได้ครับแบบนี้ อันนี้คือเก็บเรียบร้อยอ่ะ ส่วนอีกหนึ่งส่วนที่เป็นลูกเล่นของเขาที่เขาให้มาเพิ่มเติมในส่วนของตัวกระเป๋าหน้า Big Scooter ตัวนี้นะครับก็คือ สายสะพายและถุงคลุมกันฝน นะครับ ตัวสายสะพายเนี่ยออกแบบมานะครับ แล้วก็เป็นวัสดุอย่างดีนะครับทำมาให้เพื่อที่ว่าเวลาเราถึงที่หมายแล้วเราต้องการเอาตัวกระเป๋าออกจากตัวรถนะครับ ขึ้นออฟฟิศ ไปสถานที่ต่างๆต่อไปนะครับ เราก็สามารถที่จะ หิ้วแบบนี้ก็ได้ หรือสะพายแบบนี้ก็ได้นี่ ครับสะพายแบบนี้ได้เลย เท่ๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะหิ้วแบบนี้ก็สะดวกเพราะมันไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ และถุงคลุมกันฝนที่เขาให้มานะครับ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ เวลาที่เราเจอฝนหนักๆนะครับ เจอฝนแบบโอ้โห เป็นพายุเลย แล้วเราต้องขี่หนีฝนหรือ ลุยฝนต่อไปอีกสักนิดนึงนะครับ เราก็แค่คลุม นะครับถุงคลุมกันฝนตัวนี้ที่เขาให้มา มี สายรูดตัวนี้มาด้วยนะครับ ที่จะทำให้มันกระชับมากขึ้นนะครับ ใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับคลุมไปเลย นี่ครับคลุมไปที่ตัวมัน ครับ ชุบ นะครับ นี่ครับคลุมไปที่ตัวมันครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็หาตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะวาง กลับไปเหมือนเดิม พร้อมกับถุงคลุมกันฝนแบบนี้นั่นเองนี่ครับ แล้วก็ขี่ลุยต่อได้เลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์การเดินทาง ถือว่าใช้งานสะดวกมากๆ ส่วนตัวผมเนี่ยผมขับ Big Scooter มา 3-4 คันละนะครับ แล้วก็กระเป๋าหน้า Big Scooter ตัวนี้นะครับ ถือเป็นสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะผมใส่ของกระจุกกระจิกไว้ในนี้ แล้วก็ถึงเวลาไม่ต้องลงจากรถเพื่อเปิดเบาะนะครับ ใส่ของที่จำเป็นจะต้องอยู่ในนี้นะครับ นั่นเอง เปิดยกขึ้นมาเติมน้ำมันได้ปกตินะครับ โอเค สนนราคานะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว เรียกว่ากระเป๋าหน้า Big Scooter ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่ามันสามารถที่จะใส่ของกระจุกกระจิกได้เพิ่มเติมในส่วนของตัวมันเข้ามาดูข้างในนิดนึงครับ เขาจะมีนี่ฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูมองเห็นไหม นะครับ ที่เพื่อนถามกันมาว่า เอ๊ะมันเป็นกระเป๋าผ้าแล้วมันจะอยู่ทรงได้ไง ในตัวกระเป๋าเนี่ยเขาจะให้ตัวพลาสติกนะครับ เพื่อรักษาทรงกระเป๋านะครับ เป็นตัวค้ำทำให้กระเป๋าเนี่ยมันเป็นทรงแบบนี้ให้พลาสติกมาด้วยนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นความชอบส่วนตัวที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะตัวนี้เนี่ยมันทรวดทรงมันสวยงามดีนะครับ แล้วมันก็ตอบโจทย์การใช้ ในชีวิตประจำวันของผมมากๆ นี่ โอเค สนนราคานะครับ รายละเอียดของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ และเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตอีกทีหนึงขอบคุณครับ สวัสดีครับ